สวัสดีครับ ชื่อชื่อเบนนะเอ่อรับบทเป็นเคบูครับ เหมือนว่าตัวละครเคบูเนี่ยชีวิตจริงก็คือมีมีพี่เคบูจริงๆความน่าสนใจของตัวละครนี้ลึกๆ แล้วก็จะมีความกวนตีนแล้วก็ความนิ่ง ก็จะไม่ได้แบบสุดโต่งด้านใดด้านหนึ่ง จะมีการ mix ระหว่างแบบความนิ่งความสุขุมบ้าง มีกวนตีนบ้าง แล้วแต่สถานการณ์กันไปอะไรเงี้ยพี่พุทธก็พาไปพาพาไปเจอไปคุยด้วยก่อนก่อนถ่าย โฟร์ Kings พี่เคตัวจริงก็แบบแกสุขุมแล้วก็โหดมากอะไรอย่างเงี้ยเราเลยต้องหาตรงกลางแล้วก็มามารวมกัน ซึ่งผมว่าดีนะ เพราะว่า มันก็ทำให้ตัวละครมีมีเฉดสีที่มัน มันเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ย จริง ๆ แล้วรู้สึกประทับใจกับพี่พุทธมาก พี่พุทธเขา มีมีคอนเทนต์ที่เขาต้องการที่จะเล่าอยู่แล้ว พี่พุทธเองก็เมื่อก่อนเคยเป็นเด็กช่างด้วยมั้งอะไรอย่างเงี้ยแล้ว แกก็คงมี เนื้อหาแล้วก็มีประเด็นต่างๆ ที่แกอยากจะเล่าผ่านผ่านภาพยนตร์นะฮะ โฟร์ Kings ภาคสองเนี่ยการที่ผมได้เข้ามาร่วม ผมรู้สึกว่าทุกคนมี energy เท่ากัน แล้วก็เข้าใจกันมากๆ ปกติทำงานในกองมันเหนื่อยอยู่แล้ว แต่รอบเนี่ยรู้สึกว่ามันเหนื่อยก็จริงแต่รู้สึกว่าอยากตื่นไปทำงานทุกวันน่ะนั่นแหละฮะก็ก็อยากจะฝาก โฟร์ Kings นะครับผมรู้สึกว่ามันเป็นงานของคนไทยกันเองแล้วก็ทุกคนเต็มที่พี่พุทธเองแกก็ทำทุกอย่างคนเดียวเลยนะหมายถึงว่าแกเข้าไปอยู่ในทุกสถานการณ์เวิร์กช็อปเอยทุกอย่างอะ แล้วทุกคนทำด้วยใจมากพี่พุทธตั้งใจมากก็อยากจะฝากด้วยนะครับผมและเป็นโปรเจกต์ที่ผมรู้สึกว่ามันมันดีมากๆอยากอยากจะฝากทุกคนด้วยครับ